ที่ประชุมครม.เห็นชอบมาตรการ Quick Big Win เพื่อ SME ไทย เสริมสร้างสภาพคล่องและก็ลดต้นทุนให้ SME ทั้งสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำค้ำประกันสินเชื่อวงเงิน 267,000 ล้านบาทครับกดหัวใจและไปฟังกันต่อ เป็นการเสริมสภาพคล่องและก็ลดต้นทุนให้กับ SME ครับด้วยมาตรการทางด้านการเงิน โดยการดำเนินโครงการสินเชื่อและก็ค้ำประกันสินเชื่อผ่านสถาบันทางการเงิน ประกอบไปด้วยมาตรการสินเชื่อวงเงิน 217,000 ล้านบาท และก็ค้ำประกันสินเชื่อวงเงิน 50,000 ล้านบาท นอกจากนี้ครับยังมีโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำซอฟท์โลนวงเงินกว่า 100,000 ล้านบาท โครงการสินเชื่อสำหรับภาคการเกษตรวงเงิน 80,000 ล้านบาท โครงการสินเชื่อปลุกพลัง SME วงเงิน 20,000 ล้านบาท โครงการสนับสนุนผู้ประกอบการไทย เพื่อขยายตลาดส่งออก สนับสนุนเงินให้กับผู้ประกอบการมุสลิมวงเงิน 3,000 ล้านบาท และโครงการสนับสนุนผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ วงเงิน 2,000 ล้านบาทครับ อีกทั้งยังมีมาตรการด้านของภาษีครับที่จะส่งผลประโยชน์ต่อเศรษฐกิจภาพรวมผ่านการสร้างงานสร้างรายได้ กระตุ้นการลงทุน และก็สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจครับ คาดว่าจะสามารถสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้ทั้งกระตุ้นระยะสั้น จะสามารถช่วยให้ SME เติมสภาพคล่องได้ผลดีระยะยาวกับกลุ่ม SME พัฒนาเศรษฐกิจทั้งประเทศครับ กดหัวใจให้เลยฮะ